สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาอีกแล้วด้วยจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อขอบคุณจ้า แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะด้วยจ้ะ อืม จ้ะ บ้านเฮาก็บ่มีใหม่ ค่ะเอ๋ ว่า เป็นอย่างน้อตาลเอ้ยมักหลายเนาะห้องน้ำเนี่ยเนาะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยสิบรอบเลยไอ้ตาลเนี่ยนั่งเบิ่งอยู่เนี่ย อืม อ่า ขาวอย่าไปหยิงหยิงใส่เขาสิ เอออยู่ม่อม่อแม่แม่ไม่เป็นเลย เออ เนี่ยเขาจะมากัดคอก็เพราะนี่แหละเนี่ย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 ไม่หนีจากแม่เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่กล้าเนี่ย นี่น้องนะน้องนะเนี่ยส้มจุกนะเนี่ยอย่าไป อย่าไปขู่เขา เดี๋ยวคนสุกโมโหคนศึกมาทีเดียวเลยนะ แม่บอกไว้ก่อนนะ แล้วแม่เข้าบ้านแล้วหนูอยู่ไม่ได้เลยนะ เออ นี่ส้มจี๊ด อืม ขาวเป็นอะไรฮะขาว เป็นอะไรมากไหมเนี่ย ฮะเฮ้ อืม นี่ อืม อย่างงี่เง่าดูน้องก็หลับแล้วเห็นไหมน่ะน้องหลับแล้วน้องสายฝนหลับแล้ว อ่า แม่มาก็จะอ้อนแม่กินนมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะอ้อนแม่กินนมนะไม่ใช่อะไรเนี่ยเนี่ย อืม อ่า วันนี้จะไม่ให้เขาเข้าบ้านจะให้เขาอยู่นี่ อืม อืม มีแต่คนมารุมมาล้อมเนี่ยหันหน้ามองใหญ่เลยเห็นไหมนะ ส้มจี๊ดก็มองอ่ะมาเลยส้มจี๊ดมากัดคอมันเลยส้มจี๊ด น่ะเอออย่า ตีน้องได้ไงล่ะโอ้น้องไม่ได้มาทำอะไรเลย เออเอาเลยตาล นะ ดูดู ดู ตาลนี่มันร้าย มันจะตีน้องเฉยเลย ดูมันดิ เดี๋ยวเขาจะมารุมมาตุ้มมึง แม่เข้าบ้านก่อนนะมึง ไอ้ ส้มโอมันจ้องแล้วเนาะส้มโอมันจ้องแล้ว อืม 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 เป็นยังไงไม่ชินเหรอเป็นยังไง ฮะ เมื่อก่อนวิ่งออกมาเล่นบ่อยๆ อยู่นี่แหละ พ่อเขาบอกให้หนูออกมาอยู่ข้างนี่หัดอยู่ข้างนอกเลย อืม ตาล อย่านะ หาตีคนนั้นคนนี้ นั่น โอ้ยนี่ตีแม่งเลย โมโหแล้วว่ะ อืมตี เจ็บไหมล่ะกำไรบุญรอดเจ็บไหมลูก อืม อืมอยู่ดีไม่อยู่ดีๆก็โดนตี อืมอืม มันเป็นอะไรตาลหึหึหึกูจะฟาดด้วยนี่เลย นั่น ขู่คนนั้นขู่คนนี้ โอ้นิสัยนี่ บ้านก็ยิ่งแคบๆอยู่ก็ตีกันอยู่นั่นแหละ เนี่ยดูมันเด็ดูมันนะ มันร้ายแล้วปล่อยมันออกข้างนอกก่อน ปล่อยมันไปอยู่คนเดียวข้างนอก มามึงไปเลย ออกไปเลย มึงออกไปเลยไปเออ ขาวไม่ต้องร้องแล้วนะ อ่าโดนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ส้มโอนะมึงจ้องแต่น้องอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย อืม อืม คันก็คันคัน มาใส่ยาแล้ว อืม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะตีไอ้ส้มโอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันเด็กนะ แล้วนี่มันตีคนมันปุ๊บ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  มือมันหนัก เมื่อก่อนตัวเล็กนิดเดียวสู้ไอ้ส้มฉุนไม่ได้ในส้มฉุนเนี่ยพี่น้องกันนะฝาแฝดนะ พอส้มฉุนตบตาก็ตาก็บอดนะ เล็บไปจิกตา ตาเน่าโอ้ยรักษากันอยู่สองสามเดือนพี่น้องเอ้ย อืม ทุกวันนี้ก็ยังไม่สนิทเลยเนี่ยเป็นรูอยู่น้ำก็ยังไหลออกมาอยู่เลยนะ เมื่อก่อนให้เขากินยาฆ่าเชื้อโอ้ย หยอดยา น้ำเกลือล้างทุกวันทุกวัน อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ดูดิ อันนี้ก็เชื้อราเต็มไปหมดเลย โอ้ยเนาะ ออกข้างนอกวิ่งแปนแปนแปนมาให้แม่ดูหูดิมีไรหูไหม ฮะให้แม่ดูดิ โอ้โหเดี๋ยวต้องเอาอะไรมาเช็ดละสำลี ไม่รู้จะให้ทำหรือเปล่า สำเชื้อรากำลังขึ้นแล้ว แน่แน่ให้จับก็ไม่ได้แล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวนั้นใส่ไปหายทีนึงละ เดี๋ยวต้องเริ่มเริ่มลงมือทำ ซื้อ ซื้ออะไรนะ ขมิ้นขาดขมิ้นอย่างเดียว เขาเขาซื้อขมิ้นมากบก็กลิ่นกำมะถัน แมวมันจะได้อยู่ได้กลิ่น กำมะถันมีกลิ่นนิดนึงอะจ้ะ นี่ก็สิขอปิดไล่กันได้จ้ะเด้อ ปิดไล่ปิด เอ้ยบ่แม่น ปิดคลิปจ้ะ แล้วก็ ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณที่กด subscribe กดกระดิ่งจ้ะที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณที่กดติดตามจ้ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามแล้วก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงนะจ้ะเด้อ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง แล้วก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนจ้ะสวัสดีจ้า